ครับเด็กๆจำเป็นต้องใช้คาร์ซีทนะครับครอบครัวที่มีเด็กบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นถึงความสำคัญหรือความจำเป็นที่จะต้องนั่งคาร์ซีทนะครับหรือว่าที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กนะครับอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกเวลาครับฉะนั้นวิธีการป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นกับเด็กนะครับด้วยการใช้คาร์ซีทนะครับถือเป็นเรื่องที่ถูกต้องและเพราะว่าแค่นั่งกอดเด็กๆไว้เนี่ยไม่ได้การันตีว่าเขาจะปลอดภัยนะครับหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับสาเหตุแห่งความสูญเสียครับกรมอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ ครับได้ประมาณการไว้ว่าในแต่ละปีเนี่ยเด็กทั่วโลกเสียชีวิตนะครับจากอุบัติเหตุบนท้องถนนประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันสามร้อย คนครับหรือทุกๆ สี่ นาทีครับจะมีเด็กคนหนึ่งเสียชีวิตนะครับโดยประเทศไทยนั้นพบการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับที่มีเด็กเสียชีวิตตั้งแต่ปีพศสองห้าห้าหนึ่งถึงสองห้าห้าห้านะครับโดยเฉลี่ยอายุเนี่ยตั้งแต่ได้เกิดจนถึงอายุ สิบห้า ปีเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการโดยสารรถกระบะนะครับและก็รถโดยสารนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับที่มีการชนอย่างแรงนะครับการที่เด็กหลุดจากที่นั่งหรือว่ากระเด็นออกมานอกรถนะครับหรือว่าหลุดจากอ้อมกอดของผู้ปกครองนะครับ การกระแทกนะครับในส่วนต่างๆของรถเนี่ยคาร์ซีทนั้นสามารถปกป้องและลดความรุนแรงนะครับอาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุให้กับเด็กได้นะครับซึ่งบุคลากรของประเทศที่ได้รับการพัฒนาแล้วเนี่ยก็ นะครับ แนะนำว่านะครับการใช้คาร์ซีทเนี่ยจะมีส่วนช่วยลดการเสียชีวิตของเด็กถึงร้อยละเจ็ดสิบนะครับในปัจจุบันเนี่ยเก้าสิบหกประเทศทั่วโลกครับมีกฎหมายบังคับครับให้ใช้ที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กครับและอีกหนึ่งความปลอดภัยครับจากอุบัติเหตุบนท้องถนนครับก็คือการทำประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งครับและครูบัมก็เล็งเห็นถึงความสำคัญครับของ ความปลอดภัยของเด็กในครอบครัวเช่นเดียวกันครับจึงมีโปรโมชั่นพิเศษครับประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งสำหรับคนมีครอบครัวครับ เพื่อมอบสิทธิพิเศษครับเพื่อมุ่งเน้นไปยังการคุ้มครองสมาชิกในครอบครัวเป็นสำคัญครับเบี้ยเริ่มต้นครับเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทครับและไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกนะครับพร้อมทั้งสามารถผ่อนแบบสบายๆครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หก เดือนนะครับให้ประกันช่วยดูแลคนในครอบครัวคุณอีกแรงหนึ่งนะครับและพบกับครูบัมได้ใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ